นี่ โอ้ย ตำซั่วหอยเดื่อจ้า พี่น้องสิว่า หอยเดื่อคือดำๆ เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะ กับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆ นะจ้ะ มื้อนี้กุ้งได้แนวแซ่บๆ ส่วงๆ นะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังครึ้มฝนเนาะจ้ะ ฝนกำลังสิมาเลย ได้ตำซั่วเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเคยกินบ่นี่ ตำซั่วหอยเดื่อเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ บัดนี้เท บัดนี้ โอ้ย ตำซั่วหอยเดื่อจ้า โอ้ย ส่วงเป็นส่วงบัดนี้ เผ็ดๆ เลยจ้ะ ยามแลงๆ เนาะ โอ้ย เบิ่งจ้ะ เส้นขนมจีน ยาวเหนียวนุ่มเนาะจ้ะ โอ้ย มาจ้ะ ซิมเส้นขนมจีนก่อนเลย ป๊าดติโถ ยอดผักกระเสกจ้ะ ผักคะ อันนี้ผักสลัดเนาะจ้ะ แคบหมู ส่วงบ่ส่วง ส่วง หอยเดื่อกะ พี่น้องสิว่า หอยเดื่อคือดำๆ เนาะจ้ะ หอยเดื่อนั่น โอ๊ย บ่แน่ เสียบกะทิศทาง เป็นบ้าคัก <laughs> พี่น้องคือสิว่าหอยเดื่อคือเป็นดำๆ เนาะจ้ะ กุ้งบ่ได้เอาไปจี่ดอกจ้ะ ไฟไหม้หม้อ บ่แม่นเอาไปจี่เด้ โอ้ย เบิ่งจ้ะ โอ้ย เบิ่งแหน่ บ่ออกเลย ไฟไหม้หม้อจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย หำหอย ตำใส่มะเขือคืน หัวเพิ่นไหม้จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เอาไปจี่บ่ บ่ได้ไปจี่จ้ะ ไฟไหม้หม้อ ขมอำลำคัก มาเด้อจ้ะพี่น้อง สายขมเนาะ นี่ โอ้โห ออกมาเบิดเลย กุ้งขออนุญาตซิมขี้แล้วจ้ะ ขมบ่ เนี่ยจ้ะ ขออนุญาตเอาออก แยะนิดหนึ่งจ้ะ ใส่มือคุยโลด ฟ้าฮ้องจ้ะ เมื่อกี้นี้กุ้งก็เลยบ่กล้าถ่าย นั่งถ่า ใบมะกะเสก หอยเดื่อหน่วยใหญ่ๆ เบิ่งจ้ะ โอ้ย ออกมาแบบนี้เลย ขออนุญาตถิ่มขี้เพิ่นนะจ๊ะ เนี่ย อันนี้หม่องนี่นะสิบ่ขมนะจ๊ะ มีบ่อนเดียว ตัวเดียวอันเดียวนะจ๊ะ หอมหอย สะใจแฮง โอ้ย หอยเดื่อเดี๋ยวนี้เบิดแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้ เมื่อวานนี่นะจ๊ะ วันพฤหัส กุ้งไปเบิ่งอยู่ในตลาด เบิดจ้ะ หอยเดื่อ พันใส่กับข้าวปุ้น อันนี้กุ้งเพิ่งเคยเห็นอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย พี่น้อง กุ้งจนถามเพิ่นนะจ๊ะว่า มีอันใบหมากกะเสกติดมานำบ่เนาะจ้ะ นึกว่าดอกหมากกะเสก พี่น้อง กุ้งบ่เคยเห็นจักเทื่อ อันดอกผักขะ บ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะ แต่ว่าพี่น้องบางคนอาจจะเคยเห็นเนาะจ้ะ แต่ว่ากุ้งบ่เคยเห็นดอกผักขะจักเทื่อ เบิ่งจ้ะ อุ้ย ขออนุญาตซิมเนาะจ้ะ ดอกผักขะ เป็นจั่งใด แต่ว่าในเพิ่นเนี่ยจ้ะ คล้ายๆ กับผักกะเสกเลย ลองเบิ่งดู กลิ่นหอมเนาะจ้ะ หอมหมากกะเสก เอ้ย หอมผักขะเลย บ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะ คักอีหลี เบิ่งจ้ะ โอ้โห หน่วยใหญ่ เอ้า เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะจ้ะว่าหม่องใดขม ถ้าไผที่บ่มักขมเนาะจ้ะ กินช่วงนี้กลางๆ บ่ค่อยขม เพราะว่ามีตัวเดียวอันเดียวพร้อมเนาะจ้ะ ให้หมากพริกแห้ง หม่องนี้ก็สิกรุบกว่า ขมกว่านะจ๊ะ ช้อนอยู่ไส ซดหมากกะเสกก่อนจ้ะ มักหลาย ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ไผที่แบบมักขมเนาะจ้ะ หอยเดื่อ หอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อยเนาะจ้ะ ฝนเมื่อกี้นี่ครึ้มๆ เซาแล้วจ้ะบัดนี้ ฟ้าก็เซาฮ้องแล้ว ว่าแม่นสิได้ไปก้านอึ่งจ้ะ เอ้ามาหลายมื้อ มื้อนี้คือทรงสิมา หากเซาแล้วจ้ะ สลายโตแล้ว เบิดจ้ะมื้อนี้พี่น้อง แซ่บหลาย เสียงจักจั่น เผ็ด เผ็ด เกลี้ยงตับจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บคัก ตำซั่วหอยเดื่อ ครั้งแรกคือกันจ้ะ ตำซั่วเนาะ โอ้ย แต่เก่าก็กินอยู่จ้ะ แต่ว่ากินเป็นแกล้มตำบักหุ่ง เอามาตำซั่วก็แซ่บจ้ะ เข้าเนื้อเข้าหนัง น้ำตำบักหุ่งเข้า นัว จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า คือเก่าเนาะจ้า กุ้งก็ต้องฝากเนาะจ้า เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ